ในช่วงเช้าของปลายเดือนสุดท้ายของปี เป็นวันที่อากาศค่อนข้างเย็น พวกเราทั้งห้าคนได้ตัดสินใจที่จะออกไปกางเต็นท์กัน เพื่อสลัดความเหนื่อยล้าและความตึงเครียด จากการทำงานของทุกวันตลอดทั้งปี หลายคนมักจะถามผมเสมอว่า ไปกางเต็นท์ที่ไหนดี ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ แล้วได้ทั้งวิวที่มีทั้งภูเขาและแม่น้ำ ซึ่งครั้งนี้ผมก็ได้เล่าเรื่องราวความทรงจำที่ไม่ได้บันทึกไว้แค่ในสมอง แต่ได้บันทึกภาพความทรงจำออกมาเป็นวิดีโอ และนี่คงจะเป็นเรื่องราวจุดกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดที่สวยที่สุดในชีวิตของผม River Hill Camping ลานกางเต็นท์เปิดใหม่ในจังหวัดระยอง ตำบลทุ่งควายกิน อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำเขาจุก อากาศเย็นสบาย ค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อย บาท มีบริการเช่าเต็นท์ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท นอนได้สองคน มีห้องน้ำทั้งหมด สี่ ห้อง และกำลังสร้างเพิ่มขึ้นอีก มีที่ล้างจาน มีจุดบริการน้ำแข็งและเครื่องดื่ม มีจุดปลั๊กไฟให้บริการไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมอาหารมา ที่นี่ก็มีบริการหมูกระทะชุดละ สามร้อย บาท มีพนักงานคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับตะกร้าและถุงขยะ เธอบอกกับผมว่าหนูเอาถังขยะมาให้ และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในการบริการของที่นี่ ลมวันนี้ค่อนข้างแรง ผมกับเพื่อนได้กางเต็นท์สู้ลมกันตลอดทั้งวัน ความเหนื่อยล้าและพลังงานที่กำลังจะหมดลง ก็ทำให้ผมและเพื่อนตัดสินใจที่จะเล่นน้ำกัน พนักงานคนเดิมเดินมาบอกผมว่า จ่ายคนละหนึ่งร้อยบาท ล่องแพเปียก ชมพระอาทิตย์ตกดินไหม กิจกรรมสำหรับที่นี่นอกจากล่องแพเปียกก็จะมีให้เช่าซับบอร์ด และเรือคายัก นั่งได้สองคน ราคา สองร้อย บาทต่อชั่วโมง ผมได้ตัดสินใจที่จะล่องแพเปียก เพื่อจะเก็บภาพความทรงจำเมื่อยามที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า และยามที่แสงอาทิตย์สาดส่องมาที่ผิวน้ำ เป็นภาพความทรงจำที่ทำให้ผมไม่มีวันลืม
ตอนนี้เราก็ล่องแพออกมาอยู่กันกลางอ่างเก็บน้ำเลยนะ เดี๋ยวไปดูวิวพระอาทิตย์กัน
น่าจะหมดเลย อากาศตอนนี้หนาวมากเลย เราได้ขึ้นจากน้ำแล้ว กำลังจะตกดิน โคตรโรแมนติก อยู่สองคนกับจิว
ตื้อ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 
แนะนำคนดูให้เท่าไหร่
ก็ ค่าล่องแพครั้งนี้ก็คนละร้อยบาท แต่บังเอิญมันมีแค่สองคน
ข้างหลังมีแพะ
อันนี้แพอื่นครับจาก
รวมตัวกัน
ลานข้างๆ เสียงดัง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ เดี๋ยวก็ตึงโป๊ะ
<laughs> ไป